นะครับ กลุ่มของเราชื่อกลุ่มช่องฟิตนะครับ ก็จะมาแสดงนะครับ เกี่ยวกับหัวข้อเรื่อง โทษของยาเสพติดนะครับ ก็เดี๋ยวเริ่มแสดงเลยกันนะครับ ก็มีนะครับเหตุการณ์จำลองนะคือนะครับกลุ่มเด็กวัยรุ่นนะครับกำลังมั่วสุมนะครับเสพยา เริ่มแล้วนะครับ ก็ผมแสดงเป็นผู้ใหญ่นะครับแสดงด้วยด้วยนะครับ ผมเจอเด็กนะครับ ผมก็ นะครับเป็นหน้าที่ของผู้ใหญ่ถูกไหมครับก็ต้องว่ากล่าวตักเตือน เฮ้ยพวกเองทำอะไรกันเนี่ย ฮะ นี่พวกเองทำอะไรนี่ดมอะไรยาดมหรือเปล่า นี่พวกเองเล่นกาวเหรอเองรู้ไหมเนี่ยมันไม่ดี ฮะ รู้ไหม
ไม่เห็นมีใครบอกเลยพี่
นั่นไงกำลังบอกอยู่
เฮ้ยเหมือน
พวกเองเชื่อไหมเนี่ยฮะมันไม่ดีเลิกซะรู้ไหม
ดูดแล้วโลกเหมือนนะ
เลิกซะ
เลิกก็อ่อนแล้วพี่
เฮ้ยมันไม่ดีเชื่อ มันจะส่งผลเสีย
ถามจริงๆพี่รู้จักกับผมหรือเปล่า
ก็เพิ่งมารู้จักตอนเนี้ย อ๋อเตือนไม่ได้ไป ไหนก็ไป
โอ้อะไรวะพี่
ไปดูที่อื่นอยากจะไปดูดยาดูที่อื่นไป
เฮ้ยมึงแม่งเล่นเหมือนวะ ถือตุ๊กตา
และแล้วนะครับก็ นะครับ มีนะครับอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับไป ซื้อของที่ตลาดมานะครับเดินมา
นี่เจ้า
อาจารย์ที่ว่าไปไหนมาครับ
เอาดีว่าไงครับ
ไปไหนมาครับอาจารย์
ไปจ่ายตลาดมา
อ๋อไปจ่ายตลาดได้ของเยอะไหมฮะ
โอ้โหเนี่ยหมูเห็ดเป็ดไก่เพียบเลย
น่ะ
อย่างนี้เด็กแถวนี้มันอาจารย์ค่อยระวังตัวหน่อยนะเด็กแถวนี้มันเล่นยากันเยอะ
เห็นแต่
นะครับระวังตัวหน่อยครับอาจารย์นะครับโชคดีครับอาจารย์
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
แล้วนะครับก็มี คนติดยานะครับกินยาเข้ามาคนหนึ่ง
หยุด ไม่ใช่เรื่องตลก หยุดหยุดนะหยุดเนี่ยหยุด
มึงชี้หน้าใครก็ได้ชี้หน้าอาจารย์ลงเล่น
หยุด หยุดเนี่ย หยุด
ช่วยด้วย
จริงๆแล้วทุกคนต้องเงียบทำตามที่เขาบอกนะครับ
หยุด ไม่เห็นแก่อาจารย์กันเลยยังไง
นะครับ
ชีวิตอาจารย์อยู่ในมือกู อยากจะถามอีก
ครับและแล้วตำรวจก็เข้ามานะครับตำรวจนะครับมีตำรวจอยู่สองนายนะครับเข้ามา
อะไร
เกลี้ยกล่อม
ทำไมคิดถึงพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายาย
พ่อแม่กูตายหมดแล้ว
ตายตามดีไหม
มึงพูดตลกกับกูเหรอมึงเห็นกูเป็นโหน่งไหม กูเนี่ยพ่อไอ้โหน่งกูนมกู มีอะไรจะคุยกับกูอีกบ้างกูดูละครมาเยอะจะมาต่อรองอะไร
ได้
อะไร
มีถั่วไหม
ถั่วกูไม่มี มึงอยากได้ถั่วใช่ไหม เอาที่ไอ้ยาเจี๊ยบ ถั่ว เอา กูไม่มี คิดว่าใครเจ๋งจริงในที่เนี้ยมาได้เลย
ตำรวจก็เข้าชาร์จนะครับ โอเคนะครับอันนี้จริงต้องมีประชาทัณฑ์นะครับใครอยากประชาทัณฑ์ นะครับเรื่องก็นะครับจบแค่นี้นะครับนี่คือโทษของนะครับพิษของยาเสพติดนะครับที่มีกฎนะครับมีฤทธิ์หลอนประสาทนะครับทำให้ควบคุมตัวเองไม่อยู่นะ
กูหนาว
เรืออยู่ไหน